สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ KruOwan ก็จะมาสอนในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของกลอนสุภาพกันอยู่ วันนี้ KruOwan ก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับการอ่านออกเสียงกลอนสุภาพนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเราก็ มา ทบทวน ความสำคัญของกลอนสุภาพก่อนค่ะ กลอนสุภาพ เป็นกลอนประเภทหนึ่งนะคะ เป็นกลอนประเภทหนึ่ง ซึ่ง ลักษณะคำประพันธ์ เป็นลักษณะคำประพันธ์ในวิชาภาษาไทย ภาษาไทยของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น ร้อยแก้ว ร้อยกรอง ถ้าเป็นร้อยกรองก็จะมี มีพวกโคลง มีฉัน มีกาบ มีกลอน อย่างนี้นะคะ ซึ่ง ในเนื้อหา ของเราที่เราเรียนอยู่เนี่ยก็คือเรื่องกลอนนะคะ กลอนสุภาพ กลอนก็จะแบ่งออกเป็นกลอนสี่อย่างเงี้ยก็มีนะคะ แต่ถ้า ที่นักเรียนรู้จักเนี่ยคือกลอนแปด กลอนแปดเขาจะเรียกว่ากลอนสุภาพ นะคะ ซึ่ง เอ่อเป็น บทเขียนที่เรียบเรียงเข้าให้เป็นคณะ ใช้ถ้อยคำทำนองแบบ เรียบๆ ซึ่ง จะนับได้ว่ากลอนสุภาพเนี่ยเป็นกลอนหลักของกลอนทั้งหมดเลย นะคะ เพราะว่าเป็นพื้นฐานของกลอนหลายชนิด ถ้านักเรียนเข้าใจเรื่องกลอนสุภาพแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจ ลักษณะของกลอนอื่นๆได้ง่ายขึ้น นะคะ เพราะว่ากลอนสุภาพเนี่ยเป็นพื้นฐาน การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองประเภทกลอนสุภาพ เป็นการอ่านที่มุ่งให้เกิดความเพลิดเพลิน ซาบซึ้งในรสของบทประพันธ์ ซึ่ง มันจะมี จังหวะมีลีลาแล้วก็มีท่วงทำนองการอ่าน ของ บทร้อยกรองแต่ละชนิดอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นการอ่านกลอนสุภาพเนี่ย วันนี้ที่ครูจะสอนเนี่ยครูจะสอนอ่านสองแบบ คือหนึ่ง อ่านแบบร้อยแก้ว กับสอง อ่านแบบทำนองเสนาะ นะคะ ทีนี้ เราจะไปรู้ว่าการอ่านออกเสียงแบบร้อยแก้วเนี่ยเป็นอย่างไร เด็กๆคงจะเคยอ่านนะคะ เวลานักเรียนอ่าน เนื้อหาในบทเรียน หรือว่าอ่านนิทาน อ่านนิยาย หรืออ่านบทความอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นักเรียนก็จะอ่านเป็นแบบร้อยแก้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามันไม่มีคำสัมผัส ไม่มี ลีลาการอ่าน ไม่มีการเว้นวรรคอักขระอย่างเงี้ย แต่ กลอนหรือบทร้อยกรองประเภทกลอนสุภาพก็สามารถอ่านแบบร้อยแก้วได้ นะคะซึ่งนักเรียนหลายคนนี้ถนัด แล้วก็การอ่านแบบทำนองเสนาะ การอ่านแบบทำนองเสนาะเนี่ยต้องใช้ทำนองตามชนิดของคำประพันธ์นั้นๆซึ่งในวันนี้เราจะพูดถึงกลอนสุภาพนะคะ ออกเสียงตามแผนผังบังคับของคำประพันธ์นั้นๆถ้าเป็นกลอนสุภาพเขาจะแบ่งจังหวะหรือว่าแบ่งวรรคการอ่านอย่างไรเดี๋ยวเราจะรู้ต่อไป ค่ะ ต่อไปคำท้ายบาทและท้ายบทที่เป็นเสียงจัตวาจะเอื้อนนี่จะมีลูกเอื้อนด้วยนะพออ่านเป็นทำนองเสนาะเนี่ยก็จะเอื้อนเสียงสูงเป็นพิเศษถ้า ลงท้ายด้วยเสียงจัตวา นะคะ หรือเขาเรียกว่าลงท้ายด้วยเสียงสูงจะสามารถเอื้อนได้ ทีนี้ เราไปรู้จัก หลักการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองกัน หนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจในฉันทลักษณ์และอักขระวิธีของบทประพันธ์เราเรียนไปแล้ว สอง ชั่วโมงนะคะเกี่ยวกับลักษณะของ กลอนสุภาพแล้วก็ การเว้นวรรค การแต่งกลอนสุภาพอันนั้นแสดงว่านักเรียนเข้าใจฉันทลักษณ์แล้วก็อักขระวิธีของกลอนสุภาพไปแล้วนะคะ ต่อไปสองฝึกอ่านออกเสียง แบบร้อยแก้วก่อนก่อนที่เราจะไปอ่านทำนองเสนาะเราก็อ่านแบบร้อยแก้วก่อน เพื่อให้รู้จังหวะ รู้จากการเว้นวรรคตอนแล้วก็รู้ว่าการส่งสัมผัสมันเป็นยังไง นะคะ สาม อ่านออกเสียงให้กังวานชัดเจนเสียง ต้องเปล่งออกมาให้มันชัดเจนเพื่อให้เกิดรสคำแล้วก็ทำนองที่ไพเราะ ถ้าเราอ่านไม่เต็มเสียงนะ เสียงอูอีอูอีอยู่เนี่ยมันก็จะ ไม่ไพเราะแล้วข้อสำคัญไม่ดัดเสียง ปล่อยให้เป็นธรรมชาติของตัวเองนะคะอ่านออกมาปล่อยให้เป็นธรรมชาติข้อสำคัญคือให้ชัดเจน สี่ มีสมาธิค่ะ มีสมาธิที่มั่นคงในการอ่านนะโดยเฉพาะการบังคับเสียงสูงต่ำดังหรือว่าเสียงเบา อ่า ถ้ากลอนบทไหนที่มัน เอ่อเหตุการณ์เนี่ยมันตื่นเต้นเราก็อาจจะใส่ ลีลา เข้าไปหรือว่าเน้นเสียงหนักเสียงเบาเข้าไปอีกมันก็จะได้ความไพเราะ น่าฟังมากยิ่งขึ้น นะคะ ซึ่งในการอ่านออกเสียงกลอนสุภาพอาจใช้เครื่องหมายกำกับจังหวะ ใช้เครื่องหมายกำกับจังหวะเพื่ออะไรเพื่อให้เราเกิดความมั่นใจ เกิดความมั่นใจว่า เราจะเว้นวรรคตรงไหน เราจะหยุดตรงไหน จะเว้นวรรคต่อไหนหรือจะอ่านตรงไหนที่มันต่อเนื่องนะคะเราอาจจะใช้เครื่องหมายกำกับจังหวะ ก็ได้ แต่ถ้าคนที่แม่นแล้วก็ไม่ใช้ก็ได้ค่ะ ต่อไป เรามาดูเครื่องหมายกำกับจังหวะกัน นะคะเครื่องหมายกำกับจังหวะเนี่ย ขีดแบบเนี้ยเหมือนกับเอ่อเครื่องหมายถูกอะค่ะคือขีดแบบเนี้ยแทนจังหวะเสริม คืออะไร คือการหยุดเสียงอ่าน หยุดนิดเดียวคือหยุดเพื่อเว้นวรรคน่ะภายในวรรคหรือการเว้นวรรคนั่นเอง ว่าในหนึ่งวรรคเนี่ย เขามีเว้นกี่ครั้งเราก็จะใช้เครื่องหมายเนี้ยกั้นเอาไว้กั้นเพื่อให้หยุดเนี่ยอ่านถึงตรงนี้นะแล้วก็หยุดแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นสองขีดล่ะถ้าเป็นสองขีด แทนจังหวะหลักแทนจังหวะหลักคือ หยุดออกเสียงอ่าน เมื่อจบวรรค จบวรรคเป็นช่วงยาวกว่าจังหวะเสริมนั่นแสดงว่าขีดสองขีดเนี้ยมันจะปรากฏอยู่ ท้ายวรรคแต่ละวรรค นะคะแต่ว่าเราไม่ไม่ค่อยใช้เพราะว่าปกติอะถ้าถ้าเราไม่ได้ ไม่ได้ท่องอาขยานหรือหรือเป็นการอ่านเนี่ยค่ะ การเว้นวรรคน่ะมันก็จะเว้นวรรคยาวอยู่แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยเห็นเครื่องหมายนี้ แต่เราจะใช้เครื่องหมายนี้ ในแต่ละวรรค นะคะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่าง การเว้นวรรคในการอ่านกลอนสุภาพ เขาเว้นยังไง อย่าลืมว่ากลอนสุภาพหนึ่งบทมี สี่วรรค ใช่ไหมคะหนึ่งบทมีสี่วรรคและในแต่ละวรรคจะมีจำนวนคำตั้งแต่เจ็ดถึงเก้าคำแต่ที่นิยมคือแปดคำ ที่เขาบอกว่านิยมคือแปดคำนั่นคือเราเรียกกลอนแปดใช่ไหมลูกกลอนแปดหรือกลอนสุภาพนั่นแหละ บางคนเขาก็ถนัดจะถนัดเรียก กลอนแปด บางคนก็จะบอกว่ากลอนสุภาพมันก็คืออันเดียวกัน นะคะ อ่ะทีนี้เมื่อเขากำหนดว่ามันจะต้องมี แปดคำหรืออนุโลม เจ็ดคำก็ได้ เก้าคำก็ได้ ทีนี้การแบ่งวรรคการอ่านน่ะ เขาแบ่งยังไง มาดูรายละเอียดค่ะ วรรคละเจ็ดคำ วรรคละเจ็ดคำ ให้อ่านสอง สอง สาม สอง สอง สามคืออะไร สองพยางค์ วรรค สองพยางค์ วรรค และก็สามพยางค์ นั่นเองนะคะ อันนี้คือ เจ็ดคำ ถ้าวรรคนั้นมีเจ็ดคำให้อ่านแบบสอง สอง สาม ถ้าวรรคนั้นมีแปดคำ ให้อ่านแบบสาม สอง สาม เนี่ยค่ะ สามพยางค์ สองพยางค์ และ สามพยางค์ มันก็จะรวมได้แปดใช่ไหมคะ ต่อไป ถ้าวรรคนั้น มีเก้าคำ ให้อ่าน สาม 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 เลย นะคะ ให้อ่านแบบสาม สาม สาม คือสามพยางค์เว้นวรรค สามพยางค์เว้นวรรค และ สามพยางค์ เห็นไหมคะ เนี่ยคือจังหวะการอ่านกลอนสุภาพ ไม่ยากเลยนะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า มันมี เจ็ดมีแปดมีเก้า คราวที่แล้วคุณครูสอนไปแล้ว การนับพยางค์คำว่าพยางค์คือการออกเสียงหรือเปล่ง เปล่งเสียงออกมาแต่ละครั้ง นับหนึ่ง พยางค์ บางคำมันอาจจะมีสองพยางค์สามพยางค์แล้วแต่ นะคะ เราอย่าไปนับจำนวนคำนะ ให้นับจำนวน พยางค์ นะลูกนะ จำไว้ คราวที่แล้วครูสอนไปแล้วเกี่ยวกับการนับพยางค์ ต่อไปค่ะ มาดูวิธีการเว้นวรรคการอ่านกลอนสุภาพ เนี่ยเห็นไหม ครูใช้เครื่องหมายกำกับ เจ้าไพรงาม สาม ความแสน สอง สงสารแม่ สาม แสดงว่า วรรคที่หนึ่งเนี่ยมีกี่คำอ่านแบบสาม สอง สาม มี แปดคำ นะคะ มีแปดคำ ชำเลืองแล ดูหน้า น้ำตาไหล อันนี้ก็จะเป็น สาม สอง สาม เหมือนกัน อันนี้แปด อันนี้แปด อ๋อ เดี๋ยวลืมบอกนักเรียนไปว่าที่เราเรียน เสภาขุนช้างขุนแผนนะคะ อันนั้นก็คือกลอนสุภาพนะ แต่เขาเอามาเป็น คือเขาเอามาขับเป็นเสภา เขาจึงเรียกว่า กลอนเสภา นะคะ แต่ลักษณะของกลอนมันก็คือกลอนสุภาพหรือกลอนแปดนั่นแหละ ค่ะ ทีนี้ย้อนกลับมา วรรคที่หนึ่งแปด จะอ่านแบบสาม สอง สาม วรรคที่สอง สาม สอง สาม วรรคที่สามเหมือนกันค่ะสาม สอง สามทีนี้มาดู วรรคที่สี่มั่ง ลูกเติบใหญ่ สาม คงจะมา สาม หาแม่คุณสาม สาม สาม สามแสดงว่า วรรคนี้มี เก้าคำนะคะเห็นไหม ในแต่ละบทหรือแต่ละวรรคเนี่ยมันจะมีจำนวนคำต่างกัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะเว้นวรรคได้อย่างแม่นยำเราต้องใช้เนี่ยค่ะใช้เครื่องหมายช่วย อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยถนัดนะคะใช้เครื่องหมายช่วย ต่อไปนี้นักเรียนจะอ่าน กลอนได้ไพเราะขึ้น ถ้านักเรียนได้รู้จักการเว้นวรรค นะคะ อ่ะเนี่ยให้สังเกตดู เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟัง นะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟัง เอ่อ มาฝึกอ่านกลอนสุภาพ แบบร้อยแก้วก่อน เว้นให้ถูกเว้นวรรคให้ถูกก่อนนะคะอ่านแบบร้อยแก้วนะ เจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหล แล้วกราบกรานมารดาด้วยอาลัย ลูกเติบใหญ่คงจะมาหาแม่คุณ แต่ครั้งนี้มีกรรมจะจำจาก ต้องพลัดพรากแม่ไปเพราะไอ้ขุน เที่ยวหาพ่อขอให้ปะ เดชะบุญ ไม่ลืมคุณมารดาจะมาเยือน แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร้างแม่ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะพานว้าวุ่นแม่ทูลหัว จะก้มหน้า ลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวหมองนักจงหักใจ เห็นไหมคะคุณครูอ่านแบบ เว้นวรรคได้ถูกต้องเพราะอะไรเพราะคุณครูเว้นตาม เครื่องหมายค่ะเว้นตามเครื่องหมายที่ครูทำกำกับไว้ ถ้าเด็กๆอยากอ่านกลอน ให้ไพเราะเด็กๆต้อง เว้นจังหวะเว้นวรรคให้ถูก โดยใช้เนี่ยค่ะตัวช่วย เครื่องหมายกำกับ จะช่วยให้เราอ่านได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เป็นการอ่านแบบ ร้อยแก้วเป็นการอ่านแบบร้อยแก้ว ถ้าเป็นการอ่านแบบทำนองเสนาะล่ะ ทำยังไง เนื่องจาก กลอนที่ครูยกมาเนี่ย มันอยู่ในเสภาขุนช้างขุนแผนใช่ไหมคะ อ่าครูได้ดูคลิปเด็กๆส่งมา บางคนก็อ่านได้ไพเราะมากเลยนะคะแต่บางคนก็ ยังยังเว้นวรรคตอนยังไม่ถูกต้อง จากนี้ไป เด็กๆจะต้อง อ่านได้ไพเราะขึ้นแน่นอนเพราะเราได้เรียน หลักการอ่านกลอน นะคะ แต่คุณครู อยากจะฟังคลิปการอ่านที่เป็นทำนองเสนาะ นะคะเพราะว่า ส่วนมากเนี่ยนักเรียนจะอ่านใน รูปแบบของร้อยแก้วมา คุณครูอยากได้เป็นการอ่านแบบ ทำนองเสนาะส่งคุณครูนะคะมีคะแนนให้ สิบคะแนน อ่านเป็นคลิปอ่านเป็นทำนองเสนาะเลยนะคะ นี่จริงๆแล้วน่ะมันเป็นบทอาขยานเป็นบทหลักของระดับชั้นป หก ที่นักเรียนจะต้อง ท่องเป็นอาขยาน ไม่ให้อ่านไม่ให้ดูเนื้อแต่คุณครูใจดีให้เด็กๆดูเนื้อได้ นะคะ เอ่อมันจะมี เอ่อตอนที่ นักเรียนอ่านที่ครูก้าวให้อ่านนะคะ คือตอนอะไรนะที่ครูก้าวให้อ่าน แต่มันก็จะต่อกันกับบทนี้ นะคะ เดี๋ยว KruOwan จะอ่านเป็นทำนองเสนาะให้เด็กๆฟัง เป็นตัวอย่าง เด็กๆสังเกตดูนะคะ ว่าคุณครูจะเอื้อนตรงไหนจะเว้นวรรคตรงไหน อ่ะถ้าเราพร้อมแล้ว เราไป อ่านกันเลยค่ะ เจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้า น้ำตาไหล แล้วกราบกรานมารดา ด้วยอาลัย ลูกเติบใหญ่ คงจะมา หาแม่คุณ แต่ครั้งนี้มีกรรม จะจำจาก ต้องพลัดพรากแม่ไป เพราะไอ้คุณ เที่ยวหาพ่อขอให้ปะ เดชะบุญ ไม่ลืมคุณมารดาจะมาเยือน แม่รักลูก ลูกก็รู้ อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสน ไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่า เมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะผ่านว้าวุ่น แม่ทูลหัว จะก้มหน้า ลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนัก จงหักใจ อ่ะโอเค จบแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะ สังเกตดูว่าเมื่อกี้ก่อนที่จะมาถึงตอนอ่านเป็นทำนองเสนาะเนี่ย คุณครูบอกว่าถ้ามันลงท้ายด้วยเสียงสูงหรือเสียงจัตวาท้ายวรรคใช่ไหมคะเราก็จะมีเสียงเอื้อน นะคะมีเสียงเอื้อน ชำเลืองแลดูหน้า น้ำตาไหล เนี่ยเห็นไหมคือเสียงเอื้อน นะคะ เด็กๆไปฝึกกันนะคะจะได้ อ่านบทร้อยกรองได้เก่งขึ้น นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่าน บทร้อยกรองเป็นทำทำนองเสนาะแล้วก็อ่านอัดคลิปมาให้คุณครูดูอย่าลืมว่าเรามีสิบคะแนน ให้เด็กๆนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ฝากเด็กๆดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองเป็นเด็กดีเด็กที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ถ้าภาคเรียนที่สองเราเปิดออนไซต์ได้ก็อยากจะพบ เด็กๆทุกคน นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ